มาดูวิธีเพิ่มขนาดเอวกางเกงให้ใหญ่ขึ้น เรามาเลาะตะเข็บข้างๆของกางเกงออก หลังเลาะเสร็จให้ตัดแยกส่วนเอวออก ตัดแต่งขอบผ้าให้เรียบร้อย หลังจากรื้อเสร็จแล้ว หาผ้าที่เหมาะสมแล้วพับครึ่งแล้ววางไว้ใต้กางเกง ต้องการขยายเท่าไหร่ตามความต้องการของเรา วาดรอยดีๆให้เขาหน่อย ใช้ไม้บรรทัดอีกครั้งวาดรอยนี้ให้เขาชัดๆแล้ว ใช้กรรไกรของเรามาตัดและเว้นไว้หนึ่งเซนติเมตร สำหรับตำแหน่งนี้ที่กางเกงเพิ่งแยกออก เรามาเย็บ สามถึงสี่ เข็มเพื่อตะเข็บ ต่อเอาผ้าให้หงายขึ้นและโคลนกางเกงหันหน้าเข้าหากัน เราใช้วิธีการเย็บแบบย้อนกลับหรือเรียกว่าเย็บด้นถอยหลัง เย็บจนสุดตะเข็บ หลังจากเย็บเสร็จแล้ว พลิกผ้า หลังจากพลิกกลับจัดแนวผ้าสองชั้นในอีกด้านหนึ่ง เราใช้วิธีเดียวกันไปเย็บให้เขาอีก หลังจากเย็บติดกันแล้ว ตัดได้ขอบขอบส่วนเกินออก ขั้นสุดท้ายล็อกด้านหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้เสี้ยนหลุด หลังจากล็อก เอวกางเกงของเราก็เปลี่ยนแล้วค่ะ ทำไม่ยากลองทำดูนะคะ